ครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ครั้งแรกกับการเลือกไขว้ใน 3 ระดับกับการเลือกกันเอง ติดตามการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาอย่างใกล้ชิด เกาะติดเลือกสว67
ค่ะมาถึงช่วงเกาะติดเลือกสว67ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่4ของการรับสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะคะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะสามารถตรวจสอบข้อมูลการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองได้จากแอปพลิเคชัน Smart Vote ที่เมนูการเลือกสวแล้วก็อื่นๆค่ะหรือว่าจะตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ www.ect.go.th ที่เมนูบริการข้อมูลนะคะทั้งนี้ผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงวงเล็บฉบับที่2 พ.ศ. 2566ได้แก่ตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคการเมืองกรรมการสาขาพรรคการเมืองและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดและตำแหน่งอื่นๆในพรรคการเมืองค่ะเป็นตำแหน่งที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองกำหนดขึ้นเองดังนั้นในการตรวจสอบลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาที่จะมีขึ้นก็ให้เป็นไปด้วยความถูกต้องแล้วก็เกิดความชัดเจนนะคะว่าจะถือเป็นลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาตามมาตรา 14 วงเล็บ 22 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 หรือไม่เห็นควรหารือไปยังพรรคการเมืองต้นสังกัดที่มีอำนาจแล้วก็หน้าที่ในการพิจารณาค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองสำหรับคนที่จะสมัครรับเลือกเป็นสวนะคะ ก็ควรที่จะตรวจสอบกันให้ดีๆนะคะเพราะว่าหากทางกกต.ตรวจพบในภายหลังเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดแล้วก็อาจจะเสียสิทธิ์ต่างๆทางการเมืองได้ค่ะ